ตลอด 11 ปีที่ผ่านมา คณะ ICT มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อผลิตบัณฑิต ผลงานวิจัย บริการวิชาการสู่ชุมชนและสร้างนวัตกรรม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อมหาวิทยาลัยและสังคม ด้วยการร่วมแรงร่วมใจจากคณะทีมบริหาร คณาจารย์ และบุคลากรของคณะ ด้วยการนำของคณบดี ดร.พัฒนศักดิ์มงคลวัฒน์ มุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิสัยทัศน์ มุ่งให้การศึกษา วิชาการ และวิชาชีพทางด้านคอมพิวเตอร์ เทคโนโลยี และงานวิจัยมีความเป็นเลิศ ตอบสนองต่อความต้องการของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป พัฒนานวัตกรรม และยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศ คณะ ICT ได้ดำเนินงานใน 5 ยุทธศาสตร์ที่มีความสอดคล้องและมุ่งทิศทางเดียวกัน กับแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และยุทธศาสตร์ชาติดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านการศึกษา การเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์ มีการจัดทำหลักสูตรระดับปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการและเทคโนโลยีดิจิทัล หรือ DST ได้ร่วมกับวิทยาลัยนานาชาติ และวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ ในการจัดทำหลักสูตร Flexi Education มีการจัดอบรมแบบ Non-Degree ในสาขาที่เป็นที่ต้องการ เช่น Cyber Security IoT Data Science คณะมีความร่วมมือกับหน่วยงานและมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศ ผ่านกิจกรรมและความร่วมมือต่างๆ รวมทั้งการประชุมวิชาการร่วมกับประเทศจีน ประเทศญี่ปุ่น และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนนักศึกษาทั้ง Inbound และ Outbound ร่วมกับมหาวิทยาลัยคู่ความร่วมมือในต่างประเทศ เช่น สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ประเทศญี่ปุ่น สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐจีนไต้หวัน และประเทศนอร์เวย์ เป็นต้น คณะมีการสร้างความร่วมมือกับบริษัทเอกชน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาทักษะของนักศึกษา อาทิเช่นความร่วมมือด้านการรับนักศึกษาฝึกงาน การสนับสนุนให้นักศึกษาทำโปรเจกต์ร่วมกับภาคเอกชน เป็นต้น และในช่วงสถานการณ์โควิด-19 คณะได้มีการดำเนินการเพื่อรองรับสถานการณ์ดังนี้ ได้มีการดำเนินงานจัดทำแนวปฏิบัติที่สำคัญ ในด้านการเรียนการสอน การจัดคลินิกออนไลน์ การสอบออนไลน์ การประชุมสร้างความเข้าใจกับนักศึกษา การปรับสภาพแวดล้อมการเรียนให้เหมาะสมกับการเรียนออนไลน์และ Social Distancing มีการเยียวยานักศึกษาที่ได้รับผลกระทบ เช่น การจัดหาทุนช่วยเหลือ การจัดอุปกรณ์ที่จำเป็นให้กับนักศึกษาที่บ้าน ทั้งการจัดส่งเครื่องคอมพิวเตอร์ การจัดหาซิมการ์ด และอุปกรณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษา เพื่อการเรียนการสอนออนไลน์ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน นักศึกษาได้รับรางวัลนานาชาติ และระดับชาติหลายรางวัล อาทิ รางวัลเหรียญทองดาวรุ่งวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ประจำปี 2563 รางวัล Merit Awards จาก Thailand ICT Awards 2019 และล่าสุดสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ ระดับ Tertiary Student ในเวที Thailand ICT Awards Digitalization for New Normal 2020 นักศึกษาคณะ ICT ได้รับ 4 รางวัลจากการเข้าร่วมการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ 22 นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดไอเดียและสร้างสรรค์ผลงานในงาน The First Jobber Hack Challenge ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งจากการประกวดนวัตกรรมหรือโครงการสถาบันอุดมศึกษาปลอดบุหรี่ดีเด่น ได้รับรางวัล Best Clips จากงาน MU Backpack Forum 2019 ได้รับเลือกให้นำเสนอผลงานประชุมวิชาการที่ Conference ระดับ A ยุทธศาสตร์ที่ 2 ด้านการวิจัย โดยมีความร่วมมือด้านงานวิจัยที่สำคัญคือ มีการจัดตั้งมหิดล AIST Research Unit หรือ MARU ร่วมกับประเทศญี่ปุ่น และมหิดล Bremen Medical Informatics Research Unit หรือ MIRU ร่วมกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีการดำเนินงานได้รับทุนสนับสนุน และมีงานวิจัยร่วมกันอย่างต่อเนื่อง และเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU Strategic Partnership Agreement ระหว่างมหาวิทยาลัยมหิดล กับ University of Bremen ซึ่งทางคณะต้องขอขอบคุณผู้บริหารมหาวิทยาลัยเป็นอย่างสูง ในการที่ส่งเสริม สนับสนุน และผลักดันให้มีความร่วมมือครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยที่ร่วมกับคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัย เช่น ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ร่วมกับคณะเวชศาสตร์เขตร้อน ร่วมกับคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มีงานวิจัยที่นำไปใช้ประโยชน์ ส่งผลกระทบต่อสังคมได้แก่ Aphasia Talk on Mobile เครื่องมือสื่อสารสำหรับผู้ที่มีภาวะบกพร่องทางการสื่อสารบนมือถือ จากการดำเนินงานดังกล่าวทำให้คณะได้รับรางวัลด้านงานวิจัยในปีที่ผ่านมาหลายรางวัล ได้รับ 5 รางวัลจากงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2563 รางวัลผลงานตีพิมพ์ใน Q1 Journal ผลงานที่เผยแพร่ในมหิดล Channel รายการ Research Impact เรื่องการจำแนกเมล็ดพันธุ์ข้าวไทย ในปีงบประมาณ 2563 มีจำนวนการส่งข้อเสนอโครงการวิจัยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 40% และมีจำนวนข้อเสนอโครงการวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนเพิ่มขึ้นกว่า 150% ยุทธศาสตร์ที่ 3 ด้านการบริการวิชาการ คณะได้ดำเนินโครงการส่งเสริมพัฒนาทักษะและศักยภาพกำลังคน ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ การพัฒนาทักษะด้าน Data Science สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ร่วมกับ DEPA มีการจัดทำโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ เป็นที่ปรึกษาให้กับหน่วยงานต่างๆ และพัฒนาโปรแกรมด้านสุขภาพ ยุทธศาสตร์ที่ 5 ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มีการนำ ICT มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เช่นการให้ทุนสนับสนุน Senior Project นักศึกษาที่ทำโปรเจกต์ด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มีกิจกรรมสงกรานต์โดยใช้ IT IG Story Facebook Story มีการเชิญชวนเปลี่ยน cover Facebook Photo ในงานครบรอบ 11 ปีวันสถาปนาคณะ ICT มีการจัดกิจกรรมฟังธรรมออนไลน์ และมีกิจกรรมทำความดีเนื่องในวันมหิดล โดยให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมแชร์ความดีของตน ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย คณะ ICT เติบโตและสร้างผลงานอย่างต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเทของผู้นำ ทีมบริหาร และบุคลากร รวมทั้งการสนับสนุนที่สำคัญจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดล และจากคณะต่างๆ ซึ่งจะทำให้คณะสามารถตอบสนองต่อยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย และต่อยุทธศาสตร์ของประเทศไทยต่อไป ขอบคุณค่ะ